สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิว Dragon Ball Super นะครับ ก็เป็นซนโกคูนะฮะ วันนี้จะมารีวิวเวอร์ชัน Ultra Instinct ชื่อโคตรเท่เลย แปลเป็นไทยอัตนิยม <laughs> แก่นแท้อัตนิยมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค ประวัติของธีมเนี้ยของโงกุลเนี่ย ก็คือมันได้พลังนี้มาตอนศึก มาลอง ดาวอะไรจักรวาลอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษด้วยนะฮะ ก็ โงกุลกำลังบวกอยู่กับจิเลน แล้วก็โงกุลเรียกว่าไงเนี่ย งัดทุกกระบวนท่ามา แต่ก็ไม่สามารถที่จะล้มจิเลนได้นะครับ ไม่สามารถทำให้ตกเวทีหรือน็อกได้ แล้วคือใช้ทุกอย่างใช้ทุกซุปเปอร์ไซย่าและก็อต เอ่อบลูบูบวกไคโอไคโอเคนก็ไม่ได้ ไม่ชนะสักที แล้วอยู่ๆโงกุลก็คิดไอเดียงั้นกูใช้บอลเกงกิไม้ตายสุดท้ายของกูเลยแล้วกัน สุดท้ายใช้บอลเกงกิ รวบรวมพลังจากเพื่อนๆได้ สาดเข้าไปที่จิเลน แต่จิเลนแม่งรับได้ จิเลนรับได้แล้วเสร็จแล้วไง จิเลนก็โต้กลับ โต้กลับอันนี้คือดันกลับ ดันให้ให้หาโงกุลเสร็จแล้วมันก็อาบพลังบอลเกงกิ ก็เกือบตายอ่ะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าคงน็อกแล้วแต่ว่า สุดท้ายก็ได้พลังจากการสาดของบอลเกงกิเข้ามานะครับ ก็เกิดก็เกิดร่างนี้ขึ้นมาแก่นแท้แห่งอัตนิยม ถ้าผมจำชื่อไทยไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขอโทษนะครับ โอเค มันมีทั้งหมดสองเวอร์นะ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วล่ะ ก็มีเวอร์ชันผมดำกับเวอร์ชันที่ เอ่อ สามารถใช้งานได้คล่องแล้วนะ โอเค มาดูดีไซน์แพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับ ก็นี่ดีไซน์สวยมากผมชอบ <laughs> เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นกล่อง Windows สามารถมอง ของข้างในได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชื่อซนโกคูแล้วก็ Ultra Instinct นะครับ นี่ เอ่อ ด้านข้างไอ้ด้านหลังขออภัย ด้านหลังนะครับ ก็เป็นท่าโพสของตัวละคร ในส่วนของอุปกรณ์ของแถมภายในกล่องนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็มีหน้ามาให้ทั้งหมดสามหน้านะ แล้วก็ เอฟเฟกต์พลังขึ้นเต่าหนึ่งอัน แล้วก็มือหนึ่ง สอง สาม สามคู่นะครับ สามข้าง แล้วก็ figure นะ มาดู เดี๋ยวไปดู body กัน ในส่วนของรายละเอียด body figure นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น ตัวที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องเสื้อขาดเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นตัวเนี้ย Ultra Instinct เนี่ย น่าจะเป็น เอ่อ ตัวแรกของ Dragon Ball ในปีนี้ที่ทำเสื้อขาดแบบว่าขาดหมดออกมานะ แล้วก็มีรายละเอียดช่วง เอ่อ body ด้วยนะครับ เป็นแนว เป็นรอย Battle Damage เล็กน้อย นะ นี่นะฮะ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะจับโฟกัสไหมนะ ด้านหลังก็ มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็ช่วงผมสวยงามมากนะครับ นี่ นะฮะ ด้านหลังนะฮะ อืม แล้วก็ในส่วนของ กางเกงเนี่ยก็ทำรอยขาดอะไรออกมาได้ดี แต่สิ่งที่มัน เอ่อ เรียกว่ายังไงดีอะ มันคาใจก็คือว่า มัน มันติดอะ ก็คือว่า มี damage ทั้งตัว แต่ว่า มันไม่คลุกฝุ่น แค่นั้นเอง เท่านั้นเลย ผม ไม่รู้สิ อาจจะส่ง custom มั้ง เดี๋ยวดูเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่ะ นี่ด้านหลังนะครับ มาดูในส่วนของ เอ่อ จุดขยับ figure นะครับ หัวนะฮะ ไปข้างหลังได้นะครับ ก้มได้นะครับ ซ้ายขวาหมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ แขน กางได้นะครับ นี่นะ bicep หมุนได้สามร้อยหกสิบ นะฮะ เข้าได้ นะครับ มือหมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ เข้าออกได้นะ อืม ส่วนลำตัวนะครับ ก้ม ไปข้างหลังได้ ซ้ายขวาหมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ ก็ไม่ได้ limit articulation นะครับ ส่วนขา ลงมาตรงนี้หมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวเข้าได้นะครับ นี่ แล้วก็ช่วงเท้าแต่บูทตรงนี้หมุนไม่ได้นะครับ เป็นช่วงเท้า ซ้ายขวา ขึ้นลงได้ ปลายเท้าขยับได้นะครับ โอเค สำหรับทรงโงกุลตัวนี้ ก็ สวยงามมากๆเลยนะ โอเค การเปลี่ยน อ c เซสซอรี่นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ ช่วงใบหน้ากันเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะ นักกันบอลก็ดึงในส่วนของผมหน้าออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึงช่วงหน้าที่จะเปลี่ยนออกมานะ มันก็จะเป็น เอ่อ ที่ใส่แบบนี้นะครับ นะ จากนั้นก็เลือกหน้าที่จะใส่เขาเข้าไป นะครับ ก็มันจะมีที่เสียบนี่ เก็บ โงกุลเข้าไป อ่าพอได้อย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ มันไม่ตรง โอเคนี่ พอได้แบบนี้แล้วก็ทำการ ปิดผม เขานะครับ โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะนี่ได้ละเปลี่ยนหน้าแล้วนะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนอ c เซสซอรี่มือนะครับก็ดึงมือที่จะเปลี่ยน ออกมานะครับก็จะเป็น เอ่อ บอจอยแบบนี้นะครับตรงนี้จะมีรูเสียบ นะฮะก็เสียบเขาเข้าไป โอเคก็จะได้มือเปลี่ยนแล้วนะฮะ นี่ ส่วน นี่นะ ก็จะ เอ่อเดี๋ยวผมเอาอีกมือหนึ่งให้ดูนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของใบหน้านะครับ ก็จะมี มาให้เปลี่ยนทั้งหมดสามหน้าแต่ก็รวมที่ตัวด้วยก็เป็นอุ้ยเป็นสี่นะฮะเดี๋ยว นี่นะ นี่นะฮะสอง โอเคนี่สามหน้า แล้วก็เป็นอันสุดท้ายจะเป็นเอฟเฟกต์ เดี๋ยวผมหยิบก่อน เอฟเฟกต์พลังขึ้นเต่านะครับเป็นแบบวัสดุเป็นแบบเคลียร์ใสนะครับแล้วเราก็ นำมันแหลมๆเนี่ยมาเสียบ นี่มันจะมี ที่ให้เสียบเป็นพลาสติกแข็งแบบใส นะครับ สวยงามนะเสียบเข้าไปเข้าไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้ นะ โอเคก็ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่เนี่ยฝากเพื่อนกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ